โคตรลินหน้าโคตรเวิ้งอะนะตอนนี้เป็นเรื่องเป็นล่าวใหญ่บัดเอาเลยเด้อ
บนหนาคือ
แต่คอยว่ามันเป็นวาน
โทรศัพท์ไปแน่นอน
สื่อกอก็มาหาปัญหาไม่เจอเอาไปซองพาตรงอย่างเดียว
ในมือถือพี่ยังมีคลิปถ่ายอยู่ครับ
ไม่ภาพนิ่ง
ได้นะขอดูภาพนิ่งหน่อยพี่
ผมถ่ายวิดีโอตอนนั้นไม่ติดเลยนะไม่เห็นเลยนะ
ไม่มันมืดแล้วมันพอวิดีโอกับตา
เข้าใกล้ไม่ได้นะครับเข้าใกล้คงจะหนีแน่ ตอนนี้กี่ ประมาณกี่ทุ่มแล้วตอนนี้
3 ทุ่มนะ
3 ทุ่มกว่าวันพระนะครับวันนี้
อีก3 นาที 3 ทุ่ม
เลยบ้านผมมาประมาณสักกิโลกว่า
กี่ทุ่มเลย3 ทุ่ม
จะ 3 ทุ่มแล้วครับ
ประมาณเกือบ 3 ทุ่ม
ตอนนี้นักข่าวคนหนึ่งเขาก็จับภาพได้นะครับผม กำลังรอชุดใหญ่กำลังจะมานะครับ
จะมาทันไหมนี่ ของจริงของจริง
นี่แหละเขาเรียกว่าว่านครับผม
ไม่รู้ว่าแสงอะไรแต่มันเจอแล้ววันนี้เจอแน่นอน
ครับ
แต่วันนั้นอยู่นู่นแต่วันนั้นอยู่แถวบ้านขึ้น
เนี่ย
เห็นกันไหมครับเห็นกันไหม อันนี้ความสูงก็
นี่
ประมาณกี่เมตรในความสูงเนี่ย
เห็นไหม
เลยยอดต้นไม้นะครับเนี่ย เลยยอดต้นไม้แล้วตอนนี้
นี่
เห็นหนาปะเห็นหนาปะ
ยังไม่เกือบนี่
ผมเข้าใกล้ไม่ได้ครับตอนนี้
นิ่งนี่ของจริง โอ้ย ขนลุก นี่ดูดิ สุดยอดเลยนี่ ตัวจริงทั้งคิวไป
เฮ้ย
ดาวยังจะเป็นอย่างนี้ นี่ ยังว่าเดี๋ยว
ใครแคปหน้าจอได้นะแคปหน้าจอดูได้นะครับผม
ดู โอ้โห เป็นเหมือนลูกไฟเลย
มีลุ้นยาวคืนนี้ ผมจะหาตำแหน่งลงให้ได้คืนนี้
เหรียญขึ้นช่วงปลาเนี่ยขึ้นแล้วก็สิร้อยร้อยมาก คันบ่ลงช่วงนี้ก็ลงช่วงนี้ แล้วที่ ถ้าไปเนี้ยถ้าผมย่างไปปุ๊บเนี่ย คิดว่าคนสิมาลักช็อตปลาบ่หรือสิมาหยังมันก็เงียบ ไฟมันคือดับอะดับมันจะหลบว่าแล้วก็สายไฟหาก็บ่เจอเลย ถ้าเราช่วงเงาสายไฟบ่เห็นเลย ถ้าเรานำหาบ่พอเรากลับเนี่ย สิมีแสงขึ้นที่นี่ เขาก็ว่าก็บ่ได้ขึ้นสูงในช่วงมากที่
แสดงว่ามือที่เคยเห็นมาจากถ้าผุนแล้วก็ต้องมาตกอีกครับ
คิดที่แรกมันเลยคิดนะแต่เขามาพูดมันก็น่าเชื่อ
อืม
เพราะว่ามันก็เห็นบ่อยนะครับ
อืม
เจอบ่อยแล้วก็ไม่ใช่เจออย่างผมคนอื่นก็เจอ
อืม
บางทีอาทิตย์นึงอาจจะเป็นครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยผมเจอบ่อยเลย
อืม อืม
อยู่บ้านบางครั้งก็มีรอยมาเอ๊ะใคร มันมาจะช็อตปลาหรือมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยบางทีมาจากฝั่งนู้นนะ
อืม
มาแล้วก็มาวูบวูบวูบมาแล้วก็ มาลงข้างบ่อมั่ง แบบเราไม่คิดว่า
อ๋อ คือใช่ใช่
เราก็คิดว่าคน
ไอ้ไฟดวงนี้ไหม
ใช่ครับ
ดวงนี้
ครับดวงเดียวกันเลย
อ๋อมาต่ำก่อน
ครับมาสูงก่อนสูงก่อนหน่อยๆแล้วก็ต่ำลง
มาต่ำ มาสูงสูงระดับไหน
ครับประมาณสัก ยอดไม้ยอดยูคาอาจจะต่ำนิดนึง
อืม
สูงกว่ายอดยูคาหน่อยๆ
อืม
ประมาณนั้นแหละครับ
ตอนนั้นเขาเป็น
10 กว่าวาขึ้นอ่ะ
เขา มีแสงเป็นยังไง
มีแสงมันจะ ลอยมาเลยลอยแต่ช้านะไม่ใช่ลอยเร็ว
อ๋อลอย อ๋อ
มาคล้ายๆแบบ คล้ายๆเครื่องบินหรือมีไฟอะไรสักอย่างเล่นเครื่องร่อนเรื่องเครื่องอะไรทำนองนี้ประมาณนี้
อื ม อ๋อประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับ
แล้วก่อนที่เขาจะลอยขึ้นสูง
ก่อนเขาจะลอยขึ้นสูง
อืม
พอเห็นเนี่ยจะเห็นขึ้นสูงมาเลยจะขึ้นมาเลย
อืม
ไม่รู้เขาขึ้นตอนไหนเราไม่รู้นะ
อืม
แต่เนี่ยบังเอิญมองเห็นตอนมาลงเนี่ยก็สังเกตเอ๊ะทำไมไฟเมื่อกี้มันหายไปยังไงวะ
อืม ลุงอยู่ตรงนี้
ครับ
ลุงทำอะไร
ก็ เนี่ยครับก็ทำสวนทำปลูกผักมั่งอะไรมั่ง
อืม เมื่อก่อนเคยมี อย่างนี้ไหม
มีครับแต่ก็นานๆนะ
เคยเจอไหมเคยเจอ เออ
เนี่ยตอนช่วงนี้เจอบ่อย
อืม
ป้าเห็นอยู่ใส่นี่ป้า
นี่ บนซื้อต้นไม้นี่เลยล่ะ
โอ้
มันเป็นสีแบบตะเวนที่ตกนี่ล่ะสีค่ำๆยังสั่นแหละนั่นล่ะสีตะเวนที่ตกลงเลยอ่ะ
เออ
มันแวบแวบมันนะ
อ๋อ
เบิงเบิงมันผัดที่เป็นสีค่ำๆออกเด้
ครับ
บ่ย่านดอกว่าบ่ย่านดอกก็เลยว่า ปวดเหี่ยวก็เลยนั่งเหี่ยวเบิงมันเพิ่นไปอีก
อ๋อ มันขึ้นสูงบ่ป้า
โอ้ ก็ว่าจะเป็นเครื่องบินนั่นล่ะนอนอยู่ปีนั่นว่าจะเป็นเครื่องบินคือบ่สอดหมองนี้จักเทื่อก็แล่นมาเบิงก็บ่เห็นซ้ำแต่ละยอดไม้นั่นล่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ที่ว่านั่งอยู่ฝนก็เหลียวเห็นนี่ล่ะ มื้อนั้นมันก็อยู่นี่ล่ะช่วงเนี้ยขึ้นอยู่ช่วงนี้ล่ะ ก็ได้นั่งเบิ่งอยู่ซั่นล่ะ
อ๋อ
บ่ย้านดอกว่า
อ๋อ
เพราะว่าบ่เคยมีอิหยังอะนะ
ครับ
แต่แสงนี่เขาเห็นกันเรื่อยมื้อนั้นเพิ่นนั้นว่าหมูหมูแม่นหยังอัน ไฟอิหยังไผว่าซั่นไปเบิ่งดูว่าซั่นหมอนี่ก็ย่างนำไปเบิ่งบ่เห็นเด้ล่ะบ่เห็นหอดห้อยอิหยังเลยว่าซั่น
อ๋อ
ว่าไฟรถเด้ล่ะเพิ่นว่าบ่มีเพิ่นน่ะ ขึ้นเรื่อย เนี่ยช่วงนี้ล่ะ
ครับ